ต้มยำน้ำข้นหมึกแห้งหมึกแกะตา หมึกแกะตานำมาทำเมนูอะไรได้บ้างมาดูกันครับ แช่หมึกแกะตาไว้ในน้ำสะอาดประมาณสิบนาที วัตถุดิบที่ใช้เห็ดขาว มะเขือเทศ ผักชีใบเลื่อย ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน กระเทียมปอกเปลือก โขลกพริกกับกระเทียมให้แค่พอหยาบนะครับ ปิดไฟ ตั้งหม้อ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อน ใส่ข้าวนอก้อนรสต้มยำ ใส่พริกขี้หนูสวน ใส่เห็ดขาว หอมหัวใหญ่หั่น มะเขือเทศ ใส่น้ำพริกเผา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับ หม้อเดือดใส่ปลาหมึกลงไป ปรุงรสชาติให้พอดีก่อน ปรุงรสตามใจชอบ น้ำเดือดใส่นมจืดหรือนมสดลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักชีไปเรื่อย ปิดไฟ ไม่ต้องต้มนานเดี๋ยวตัวปลาหมึกจะหดนะครับ บีบมะนาวเติมรสเปรี้ยว แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้เมนู ต้มยำปลาหมึกแห้งน้ำข้นไว้รับประทานกันได้แล้วครับ รับประกันความอร่อยแน่นอน